นายทหารเยอรมันหยิบถ่านขึ้นมาแล้วขีดเส้นแบ่งห้องออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเป็นของทหารเยอรมัน ส่วนอีกฝั่งเป็นของทหารอังกฤษ และทหารทั้งสองฝ่ายถูกสั่งห้ามไม่ให้ข้ามเขตแดนนี้โดยเด็ดขาด พอถึงเวลากินอาหาร พวกเขาก็ช่วยกันยกโต๊ะไม้มากางไว้ตรงกลางเส้นแบ่งพอดี ขณะที่ทหารอังกฤษกำลังจะนั่งลงพวกเขาก็เห็นทหารเยอรมันถอดเสื้อคลุมออกแล้วเปลี่ยนเป็นเครื่องแบบเต็มยศ เมื่อทหารอังกฤษเห็นก็ไม่ยอมน้อยหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนเครื่องแบบด้วยเช่นกัน หลังจากแต่งตัวเสร็จทั้งสองฝ่ายก็นั่งลงฝั่งใครฝั่งมัน แม้ว่าอาหารจะเป็นแค่ข้าวโอ๊ตธรรมดา แต่พวกเขาก็ไม่ยอมน้อยหน้ากันเด็ดขาด เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เครื่องบินของทั้งสองฝ่ายถูกโจมตีจนตกทำให้ติดอยู่บนภูเขาหิมะในนอร์เวย์ ทหารทั้งสองฝ่ายที่เคยเป็นศัตรูกันต้องอยู่ร่วมกันในกระท่อมเพื่อรอความช่วยเหลือ พายุหิมะยังคงโหมกระหน่ำไม่หยุดอาหารก็เริ่มหมด พวกเขาต้องจำใจขุดตะไคร่น้ำมากินเพื่อประทังชีวิต เมื่อฟืนหมดเกลี้ยงพวกเขาต้องรื้อแม้แต่ไม้กระดานในห้องและห้องน้ำด้านนอกมาทำฟืนเพื่อให้ร่างกายไม่หนาวเกินไป ขณะที่ทหารนายหนึ่งกำลังใช้ส้วมนอกกระท่อมเขาก็เหลือบไปเห็นฝูงกวางเรนเดียร์เดินผ่าน เขารีบเคาะไม้เรียกเพื่อนๆข้างในให้รีบออกมา แต่กว่าทุกคนจะวิ่งออกมาถึงที่หน้ากระท่อมฝูงกวางเรนเดียร์ก็หายไปแล้ว ทหารอังกฤษโมโหมาก เพราะเพื่อนทหารออกมาช้าจนพลาดอาหารเย็นนี้ไป และเมื่อกลับเข้ามาในกระท่อมทหารเยอรมันก็พบว่าหนังสือโดเรมอนเล่มโปรดของเขาถูกเอาไปใช้แทนกระดาษชำระโดยทหารอังกฤษ สิ่งนี้ทำให้เขาโกรธจัดจนถึงกับหยิบปืนขึ้นมาทำให้บรรยากาศภายในห้องตึงเครียดขึ้นทันที แต่ผู้หมวดเยอรมันก็รีบเข้ามาห้ามก่อนที่สถานการณ์จะบานปลาย เขาพยายามพูดเกลี้ยกล่อมทั้งสองอย่างใจเย็นจนสุดท้ายทหารทั้งสองก็ค่อยๆวางปืนลงและยุติความตึงเครียดต่อกัน จากนั้นพวกเขาก็จุดไฟทำอาหารกัน และคืนนั้นพวกเขานั่งเรียงแถวกันกินเนื้อสเต็ก กัปตันอังกฤษถึงกับหยิบบุหรี่ในกระเป๋าออกมาแบ่งให้ทุกคน คืนนั้นพวกเขาเต้นรำและหัวเราะร่วมกันอย่างมีความสุขจนลืมเรื่องสงครามไปชั่วขณะ วันรุ่งขึ้นพายุหิมะสงบลงและทุกคนตัดสินใจที่จะเดินทางกลับ ทหารหยิบสกีที่เตรียมไว้ออกมาแล้วกล่าวคำลาพร้อมสัญญาว่าจะพบกันอีกครั้งเมื่อสงครามจบลง แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นทหารเยอรมันคนหนึ่งถูกยิงระหว่างที่กำลังเล่นสกี เขาพูดประโยคสุดท้ายก่อนสิ้นใจว่าพวกอังกฤษนี่ไม่น่าไว้ใจเลย แล้วเขาก็จากไปอย่างสงบ ปรากฏว่าเป็นกลุ่มทหารอังกฤษจริงๆที่ออกลาดตระเวน พวกเขาถูกพาตัวไปยังค่ายทั้งหมด โดยเฉพาะกัปตันอังกฤษที่ถูกสอบสวนอย่างเข้มงวด เพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าร่วมมือกับศัตรู ในตอนนั้นเองผู้หมวดชาวเยอรมันก็เดินเข้ามาและเลือกจะปกป้องเพื่อนชาวอังกฤษแทนที่จะทรยศพวกเขาเพื่อเอาตัวรอด จากนั้นผู้หมวดเยอรมันก็ถูกส่งไปค่ายเชลยศึก พวกเขายิ้มให้กันและหวังว่าสักวันจะได้พบกันใหม่